โอเคนะต้องกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ผมอันแล้วอาร์มซ่าฮะ กับแมปตู้กระจกเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวทำแอปเปิลทองก่อน เนื่องจากว่ามีทองเนาะ มีทองอะไรมานี้ นี่ได้อันหนึ่งนะฮะ ได้แอปเปิลทองอันเดียวนะฮะ ผมจะไม่เก็บไว้มากนะฮะ จะเอามันใช้ในการง่ำก่อน โอเค เดี๋ยวใน part นี้ ผมก็ว่าผม จะ ลอง เอ่อ ไปขุดเมืองดู เอ้ย ไปอีกฝั่งดูนะฮะ ผมจะขอเลือกเป็น ฝั่งนี้แล้วกันเนาะ ฝั่งอะไรอะ ฝั่งที่ อืม เดี๋ยวก่อน อ่า ฝั่งอะไรเนี่ย เนี่ย โบราณสถานอะไรเงี้ย เราจะไปด้วยกันนะฮะ ก็ชิปเลย โอเค ใช้ได้อยู่นะ โอเคนะ อันนี้ก็เป็น อี พี ที่สอง เห็นมีคนสับตะไคร้นะฮะ ต้องประมาณ สามสี่ คนเนาะ ก็ต้องขอบคุณนะฮะ ก็มีกำลัง กำลังใจเล่นต่อเนาะฮะ นะครับ ไปเรื่อยเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบเนาะ นี่ถ้าตกนี่ผมร้องไห้ มือนี้ อย่าไปสัมผัสตรงตัวกระโดดเลย โอ้โห หินร่วงมาแล้วอันหนึ่งนะฮะ อะไรมันนี้ ทิ้งไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าฮะ ตรงนี้ไม่จำเป็นละ โอเค เดี๋ยวผมจะทุบเข้าทางนี้เลย โอเค เดี๋ยวผมเอาขนแกะทำเตียงนอนด้วยเนาะ นี่ทางเข้า ปักท็อตก่อน เพื่อเป็นการเพิ่มความสว่าง ให้กับ ตู้กระจกอัน อันนี้นะฮะ มีท็อตเท่าไหร่ผมใช้แค่นั้นนะ ผมไม่ใช่แบบคน ยังไงอะมีรวย ตอนนี้ก็จนๆนะฮะ จนๆอยู่ วิมันทุบเองนี่ไม่เห็นได้ เออได้ละ อุ้ยอันนี้สวย เอาไว้ตกแต่งได้นะฮะ อะไรประมาณนี้ ก็ทุบๆไป โอเค โอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เหมือนได้ยินเสียง monster นะฮะ ขออนุญาตปักท็อตก่อน โอ้โหชัดแจ๋ว ชัดแจ๋วเลยผมนี่ขึ้นมาเลย อ่า เอาดาบมาพร้อมพอดี เราจะกลับบ้านเราก่อนไหม ยังไงหรือจะบวกเลย บวกเลยดีไหมครับ บวกเลยเนาะ อย่าเปิดดิ อย่าเปิด ให้เปิดก่อน ให้ผมเปิดก่อน อ่า ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค ท็อต เดี๋ยวค่อยกลับไปคราฟที่บ้านนะฮะ คือผมเอามาน้อยมาก เอามาที่จำเป็น monster เกินแน่ โอเค มีอาหาร มีอาหารนะนะฮะ มีกระดูกด้วย เย่ แอปเปิลก็ โอ้โห โอ้ my god โอ้ my god อุ้ย ฟักทอง กล่องผมจะไว้อย่างนี้นะ เดี๋ยวขออนุญาตกลับบ้านเราก่อน มันที่ผมเคยสำรวจมันจะมีชั้นล่างชั้นหนึ่งเนาะ เดี๋ยวผมค่อยมาทำให้มันเรียบก่อน โอ้ยเพิ่มแค่หนึ่งเอง คุกกี้อะไรเนี่ย กินหมดเลย โอเค โอเค มีท็อตอยู่อีกอันนี้ว่ะ ดู มีท็อตอยู่อีกอันก็ไม่พอ งั้นเดี๋ยวเอาของเก็บก่อนนะ เสียวพลาดอะไรประมาณนี้ เอาไม้มาไม้มาไม้มาไม้ ไม้มา ทาน ทานไม่หมดเลย ใช้ให้หมดใช้เปลืองก่อน อืม อ่า เหลือถ่านไว้สักหก นะฮะ หกก้อนอะไรประมาณนี้ กี่เดี๋ยวจะเอาอาหารมาจัดไว้ตรงนี้ แยกไว้ตรงนี้ ท็อตไว้ตรงนี้ ไปกันเลย ไปกันเลย อุ้ยแหลกแหลก ก็พยายามอย่าเดินตกนะ มันต้องมาทางไหน อันนี้ดิ อ๋อ ตรงนั้นมีทางนะ เดี๋ยวผมไป ไปไบโอมนู้นแน่นะ สักวัน สักวันต้องเราจะไปด้วยกันนะฮะ ผมจะไม่แบบไปแล้วไม่ยอมอัด เออ นี่ผมค่อยเอาเชือกมาตัด เชือกตัดขนแกะ หลายคนอาจจะรู้จักเนาะ หรือเปล่าก็ไม่ทราบ สว่างนะแค่นี้ น้อยสูงมา โห ผมนี่ยอมเลย อุ้ยธนู เดี๋ยวเดี๋ยวอุดก่อน อุ้ยซุปเฮด โอ้โห ลูกดอกธนูสี่ลูก บันไดไฟแช็ก โอ้โห ตารางไฟ เนาะ ก็จะมีแตกต่างกันไปนะฮะ จะขึ้นแทรกตรงกลางแล้วกัน อ่าฮะ ตึ๊บ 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 แล้วก็อุดไป อุดไป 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 ตึ๊บ ตึ๊บ อ๋อเป็นบั๊กครับ ว้าว เป็นบั๊ก โอ้โห มีแอปเปิลแน่นอนเลย มีแอปเปิลจริงๆด้วย ตอนแรกผมเอาแอปเปิลมาแค่อันเดียวเนาะ อืม ไม่เอานะ มีคน มีแกะอยู่ เราไปไบโอมนี้เลยไหมครับ น่าสนใจอยู่นะ อ่าฮะ เราปักท็อตก่อนนะ เพื่อเป็นความสว่าง เพิ่มความสว่างให้กับเกาะนี้ เอ้ย ตู้กระจกนี้ โอเค ใช้ได้ละ เรากลับกันดีกว่า โอเค ซุปเห็ดผมก็จะเก็บไว้ให้ดีเลย โอเค ซุปเห็ด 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 อันนี้ก็คือของที่ได้มาทั้งหมดนะฮะ จากไบโอม อะไรอ่ะ ประมาณนั้นอะ <coughs> โอเค สำหรับ part นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ เรามาต่อใน part หน้ากันดีกว่าเนาะ ก็ต้องขอบคุณสำหรับทุกคนนะที่กด subscribe ผมนะฮะ บ๊ายบายนะครับ